โอ้ย งามคักกอนี่ เบิ่งพ่อพี่น้อง เห็ดอิโนกิก็อยู่นำกัน สวัสดีพ่อพี่น้องจากช่องยูทูบ Tui In UK 4289 นะคะ มื้อนี้ก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง คนชอบหาเห็ด ตากับยาย เข้าป่าหาเห็ดประจำค่ะ อ้าว พ่อพี่น้อง พ้อเห็ดเข็มทองแล้ว เนี่ย นี่ นี่ ยังพอได้อยู่ดอก บ่เฒ่า เก็บ ซั่นตัวเฮาตาฝรั่ง นี่เห็ดเข็มทอง พริก นั่น มาเก็บมาเล็มเห็ดขอนเก่า ดอกน้อยๆ บ่ทันเก็บนะ มันก็เริ่มใหญ่แล้วเนาะพ่อพี่น้อง หลงเหลือจากโต๊ะนั้นกิน ทางนี้ก็ โอ้ย ขอนทางนี้ละบ่ได้ใหญ่เลยพ่อพี่น้อง ใหญ่ขึ้นมาก็ถืกกินเบิดแล้วเบิ่งแหน่ ทางนั้นคือกัน ถืกกินเบิดเลย ถ้าบ่ถืกกินคือสิงามเนาะ เบิ่งแหน่ ดอกกำลังงามๆ ส่ำนี้ ถืกกินเบิดล่ะ ถืกกินเบิดแล้วเนาะพ่อพี่น้อง เล็มเอา ถ้าบ่ถืกกินคือสิอย่างงามอยู่ นี่คือกันเบิ่งเนี่ย กำลังงามๆอยู่ ซื้อกิน
See there's some good meat off there.
นี่ก็จ่งไว้เพิ่นกินซะ พ่อพี่น้อง เห็ดอิโนกิก็อยู่นำกัน นี่เห็ดอิโนกิ เห็ดนางรม <laughs> อยู่นำกันเลยเด้อ โอ้ย งามคักก่อนนี่ เอาแล้ว งามแบบนี้ จ้ากว่านี้อาจจะบ่ทัน อาจจะบ่ทันนก ทันอันกวาง ทันตัวทาก อย่างนี้ต้องเอา ทั้งตัดทั้งเก็บเนาะพ่อพี่น้อง ทั้งตัดทั้งดึงเอา งาม มาทางนี้ต่อ ถืกกินเบิดละ เนี่ยนะ อันนี้ก็ถืกกินเหลือแต่ขาขะหล่อแขแหลอยู่
Big one we'll see.
พุ้นก็มีอีก เห็ดเข็มทอง ได้สิเอาได้แล้ว เห็ดเข็มทอง เห็ดอิโนกิ พี่น้อง นางรม จะเหนียวๆ นะคะ กำลังเก็บตรงนี้ ถืกกินไปแล้ว บ่ถืกกินก็สิดอกใหญ่กว่านี้อยู่ ระวังมันตกเด้อ เดี๋ยวเอาข้างมันก่อน จกเอาบ่ได้เด้ มันตก อิโนกิ เฒ่าแล้วบัดนี้ นี่สิเอาได้บ่คะ เฒ่าแล้วอันนี้ เห็ดนางรมก็มี โอ้ย ยังงามเนาะนี่ นี่ยังงาม นี่
มาอีกแล้วจ้า มื้อนี้ มันเห็ดสองอย่างมื้อนี้ เห็ดเข็มทองกำหนึ่งนี่ล่ะ เห็ดอิโนกิ Velvet Shank แม่นบ่ กำหนึ่ง แล้วก็เห็ดนางรม มีหลายรุ่นมื้อนี้ มีรุ่นใหญ่ รุ่นกำลังพอดี แล้วก็รุ่นน้อยๆ ก็มีเนาะ มื้อนี้พ่อพี่ สุดท้ายก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง ไผเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ให้ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกผู้ทุกคนนะจ้า ชมแล้วก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ช่องยูทูบ Tui In UK 4289 ให้ยายเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ